อาสาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวมาถึงปรบมือให้ด้วยค่ะ
พิธีเปิดกองมวยการนะครับประเพณี
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
แห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ และค่ะและเป็นขบวนสวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ
อ๋อในสวนสัตว์นะครับ มีงูด้วย
ต่อด้วยขบวนฝ่ายรักษาความสงบค่ะ ค่ะสวนสัตว์ค่ะค่ะสวนสัตว์นะคะ และก็เป็นทีมของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ
นี่ ของสาธารณภัยครับ ป้องกันภัยนะครับเมืองอุบลครับ
และตามด้วยนะคะ อปพรค่ะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
อพปล
และก็อปพรค่ะ ที่เข้มแข็งของเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ
นี่
ค่ะและขบวนสุดท้ายค่ะขบวนนางรำนะคะจิตอาสาอุบลราชธานีค่ะ
ขบวนนางรำนะครับ ปิดท้าย
และ ปิดท้ายด้วยนะคะขบวนรถ หนึ่งหกหกเก้า จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อันนี้ทีมกู้ภัยอบจอุบลราชธานีครับปิดท้ายครับ
และขอเชิญทุกท่านนะคะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ และเจ้าว่าที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวไปด้วยกันนะคะ ค่ะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ร่วมเปิดงานถนนสายธรรมสายเทียนนะคะ บริเวณภายในโดมนะคะ ด้านหลังของกองอำนวยการร่วมเทศบาลนคร
สวัสดีครับ
ครับดีครับ
อุบลราชธานีค่ะ
เดี๋ยวก็ตก
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะเรียน
นะ
พอดีแล้ว
เชิญตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆนะคะเรียนเชิญคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลค่ะ
เออ เลิกเลิกดี เลิกดี เลิกดี
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ บริเวณภายในโดมด้านหลังกองอำนวยการค่ะ เพื่อเปิดถนนสายธรรมสายเทียนค่ะ ค่ะ
บรรยากาศนะครับภายในงานพิธี เปิดกองอำนวยการร่วมเทศบาลนครอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำ สี่แสงนะครับ วันพฤหัสที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ